ไปไหนอะยาย
ทำไม่ได้เลย
ไปไหนจ๊ะ
ข้าวทำ
อ๋อเดี๋ยว
เช้า
จอดร่มๆหน่อยผมคุยด้วยหน่อย ขออนุญาตนะยายนะ ยายจะไปทำอะไรอะ
หารับจ้างดายหญ้าเขา
อ๋อยายไปหารับจ้างดายหญ้าเขาเหรอ
มันไม่มีใครกินอ่ะ
ก็ยายก็มาปั่นมาหา
ปั่นไปเนี่ยก็ไปบ้านทางรถไฟแล้วก็แถวโรงพยาบาล ก็อ้อมไป สี่รอบแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ย
เดี๋ยวยายขยับไปตรงนู้นได้ไหมตรงหน้าร้านกาแฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายกินอะไร กินโอเลี้ยงเหรอ พี่มีโอเลี้ยงไหมพี่ โอเคเอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่ง อึ๊บ เอ้ยแล้ว ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
73จ้ะ
73ยายรับจ้างดาย่า
จ้างแต่ย่า
แล้ว วันหนึ่งนี่มัน
มันไม่ได้
ได้ไหมอะ
พอวันแล้ว ย่างทีมันก็
อาทิตย์หนึ่งได้กี่วัน ประมาณ
อาทิตย์นึงมันทีก็200-300ใช่ไหมอาทิตย์นึงเต็มที่
รอยายชื่ออะไรโทษที
ที่แก้ว
ยายแก้วเนอะ
จ้ะ
ยายไม่มีครอบครัว
ไม่มีเสีย
ถูกไหมเสียหมดแล้ว
แฟน
เหลือแต่ลูกก็แยกย้ายกันอยู่ไม่ได้มาดูแลถูกไหม
แยกกันอยู่จ้ะ
โอเค
บางคน
บ้านยายอยู่หลังกิตอนันต์
จากที่นั้น
เป็นที่ของยายไหม
ครอบครัว ไม่มันที่สาธารณะเป็นคลองหลวงอ่ะอยู่มา70 ปีตรงนั้นน่ะแต่ก็แม่อยู่อ่ะ
อ๋อ นี่โอเลี้ยงจ้ะยาย
ดีมาก
อันนี้ผมซื้อเลี้ยง ยายมาทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวันปั่นทุกวันเช้า
ปั่นทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่ายายรับได้ยา
แวะถามมันนู้นแวะถามมันนี้อย่างเงี้ย
อ๋อแวะถามเขาเป็นที่ๆไปเห็นบ้านไหนว่าเอ้ยมันมีหญ้ารก
แวะถามเขา แวะถาม บ้านไหนถ้ามีหญ้า
อะไรอย่างเงี้ยหน้าบ้านใช่ไหม
ใช่
ก็แวะถามเขาว่ารับดายหญ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ จ้า มีหญ้า
มีอย่างเดียวที่ยายทำได้ก็คือดายหญ้าถูกไหม
ใช่ รับจ้างได้หญ้า
เดี๋ยวผมจะลองถามหาคนที่เขาแบบให้รับดายหญ้าอะไรเงี้ยบ้านไหนที่ มีหญ้าหรือมี เศษวัชพืชอะไรก็ตามแต่นะพอท่านยายให้ยายไปทำได้เดี๋ยวผมจะโทรหายาย แล้วจะบอกว่าให้ยายไปบ้านนี้นะบ้านนี้นะ ยังไงเดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์อีกแรงหนึ่ง เนาะยายจะได้มีรายได้ด้วยนะ เหนื่อยไหมวันหนึ่ง ผมก็อยากช่วยยายนะแต่ว่าผมเองก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะ ก็อาจจะได้ช่วยไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็อยากจะช่วย
มาก
ไหนดูกระเป๋าตังค์นี่มีตังค์เปล่า โล่งเลยอะทำไมมันโล่งอย่างนี้
ลง
โล่งเกลี้ยงเลยอะยายไม่มีตังค์สักบาทเลยอะ อันนี้ก็กลับบ้านมือเปล่า
บ้าน
กลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว ผมจ้างยายไปก่อนแล้วกัน <coughs> จ้างยายก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะไม่ให้ได้ตรงไหนนะ จะได้มี ตังกินข้าววันนี้นะ ก็อย่าลืมนะติดงานผมไว้นะติดงานผมไว้นะ อย่าหนีผมไปไหนนะ อย่าหนีผมไปไหนนะ
ตายอยู่แล้วหนีไปไหนอะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้ว่าบ้านไหน ที่ไหนหรือเขตอบตไหนเขาอยากให้ยายไปดายหญ้าเดี๋ยวผมจะรีบโทรบอกยายนะ ยังไงผมโทรหายายอีกที โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับยายครับผมขออนุญาตไปทำงานก่อนครับสวัสดีครับ